ประจำตำแหน่งเลยนะคะ โอเค เมื่อเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังเพลงเขินได้เลยค่ะ
เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว โอ้โหน้าม้าฝั่งนี้เสียงดังเลยเนี่ยครูคีรีบูล โอ้โห มือกลองผมใครมองเห็นมือกลองผมไหมฮะ อ้าวใครร้องได้ช่วยร้องนะครับเพลงนี้ ตามองตาด้วยว่าใจตรงกัน ใจตรงกันเมื่อประสานในตาเธอมองมาด้วยว่าฉันมองเธอ ตามันเจอแต่ต้องลบสายตา อายอายเธอหรือนี่อายอายเธอทุกคราอยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่เย่ เย่เย่เย่เอาผู้ปกครองครับ เย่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  เย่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  อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้อง เยี่ยม ดูสิดูเฝ้าแต่คิดถึงเธอ ใจละเมอได้แต่เพ้ออยู่ทุกครา เมื่อวันใดที่ฉันได้พบเห็นเธอ เธอนะเธอได้แต่เฝ้ามองแล้วยิ้มมาโอ้ฉันรักเธอรู้นี่โอ้ใจฉันนั้นไม่กล้าอยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้อง เยี่ยมเย่เย่เย่
อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่เย่
โอ้โหกลุ่มนู้นขอเสียงหน่อยข้างหลังข้างหลัง โอ้โห อันนั้นรู้สึกว่าเป็น เอฟ ซี คีรีบูลนั่นเลยนะ มาเที่ยวด้วยนะฮะ อ่า ใจตรงกันก็จงโปรดยิ้มมา เผยว่าจาว่าเธอนั้นก็รักฉัน ใจสองเราเธอร่วมกระชับสัมพันธ์ คงมีวันที่สวรรค์เป็นของเราโอ้ฉันรักเธอรู้นี่โอ้ใจฉันนั้นไม่กล้าอยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้อง อ้าวเย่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  เย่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  อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้อง
เย่เย่เย่
เย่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  เย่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  เย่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  อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้อง อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้อง อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่เย่ เอามือกลองโชว์ตัวหน่อย โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชีวิตของการเป็นนักร้องของผมในวงการสามสิบปีนี้ มาให้เด็กตัวเท่านี้ตีกลองให้ นี่ผมจะถูกพวกเอ่อพวกกรมอะไรที่เขาแบบใช้แรงงานเด็กนี่เขาจะฟ้องผมไหมฮะ คงไม่โดนนะครับ อ่าขอบคุณมากครับคุณพึ่งครับเชิญฮะ
เชิญ